สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเส้นทางมาจอง2นะคะ วันนี้หยิบทุนมาที่100บาทค่ะ เราจะไปเล่นกันที่ bet 10 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไป auto กันที่30หมุนนะคะ แต่กันไปที่2ขีดนะคะ เอาละค่ะหน้าเกมเราไม่แตกเลย ไปกันที่2จุดแล้ว เงินรางวัลได้ไปที่19บาทนะคะ เรารู้สึกว่า bet 10บาทเราเดี๋ยวหมด เล่นสัก bet 2บาทนะทุกคน จะได้อยู่กันยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราเล่นสัก auto สัก30หมุนแล้วกันนะคะ ก็คือหน้าเกมเราไม่แตกจริงๆนะทุกคนคือเงียบมาก เอาไปกันที่3จุดแล้วนะคะ ต่อกันไปที่5ขีดค่ะ ไปกันที่สามเหลี่ยมนะคะ ต่อกันไปที่2จุดค่ะ ไปกันที่5ขีดนะคะ ต่อกันไปที่สีแดงค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่97บาทเลยนะคะ เอาละค่ะ ได้ทำทุนต่อนะคะ แต่กันไปที่2จุดค่ะ เอาล่ะทุกคน อ้าวไปกันไต่กันไปแล้วนะคะ เอาต่อกันไปอีกค่ะ ดูว่าจะไหลไปถึงคูณ5หรือเปล่า ไปไม่ถึงนะคะ คูณ5ไม่แตก เอาแตกกันไปแล้วค่ะ scatter มา2ตัวนะคะ ตัวที่3ไม่เข้าค่ะ เอาละค่ะ scatter เรามา2ตัวแล้วนะคะ ตัวที่3ไม่เข้านะคะ ไปกันที่2ขีดค่ะ โอ้โห5ขีดเราไม่เข้า ถ้า5ขีดเข้าแถวนี้นะ เราแตกไปแล้ว ไปกันที่สี่เหลี่ยมนะคะ อ้าว scatter เราเข้ามา3ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่10หมุนค่ะ หมุนฟรี bet 2บาทนะคะ มาดูกันว่าจะได้เงินรางวัลกลับไปเท่าไหร่นะคะ ไปกันที่3จุดค่ะ แตกกันไปที่2จุดนะคะ เฮ้ยแตกกันไปที่2ขีดต่อกันไปที่2จุดค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่10บาทนะคะ เอาละค่ะ scatter มาแค่2ตัวนะคะตัวที่3ไม่เข้าค่ะ เอาแตกกันไปที่5จุดนะคะต่อกันไปที่5ขีดค่ะ โอ้ยไม่มีต่อนะคะ เอาละค่ะหมุนฟรีรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่30บาทนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับเรา ผู้ทุนน้อย เอาไงดีทุกคนเราจะไปต่อแต่ว่าเราก็ว่าหน้าเกมเขาก็ยังแตกๆให้เราอยู่นะเอาไปกันอีกสัก30หมุนเดี๋ยวรอบนี้เราจะเปิดเทอร์โบเล่นเงินไปด้วยนะคะ แตกกันไปที่สีแดงค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่58บาทนะคะ แตกกันไปที่5จุดแล้ว ต่อกันไปที่5ขีดอ้าวไปกันอีกค่ะ แตกกันไปอีกครึ่งกระดานนะคะ เอาละค่ะเข้าคูณ5กันไปกี่รอบแล้วทุกคน เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่129บาทนะคะ แตกกันไปที่สี่เหลี่ยมนะคะต่อกันไปที่5ขีดค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่44บาทนะคะ แตกกันไปครึ่งกระดานนะคะต่อกันไปที่3จุดค่ะ เอาแตกกันไป ที่อะไรอะที่มันเป็นอย่างเงี้ย นี่ที่ตัวนี้นะเงินรางวัลได้ไปที่49บาทนะคะ ไปกันที่2ขีด ไม่มีต่อนะ เอาละค่ะรอบนี้ เอาละค่ะวันนี้เราก็ ลากันไปก่อนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวจบการเล่นเกมกันไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ